ที่จอดรถ คิวหมูยักษ์ ลองใส่เนื้อพี่ หมูรอไป เรามาใส่เนื้อ ประมาณว่าเหมือนสั่งก๋วยเตี๋ยวแล้วตักลูกชิ้นได้ตลอดอ่ะ อร่อยนะ
กินเบียร์ไม่ได้นะ
แต่เขาเคลียร์คิวดีอยู่นะ ลูกชิ้นบุฟเฟ่ พวกเนื้อเขาให้เยอะนะ แต่เรามานี่เราก็ต้องกินลูกชิ้นอย่างเน้นลูกชิ้นนะ โหพริกเขาเผ็ดดีอ่ะอร่อยอร่อยรสจัดจ้านเนื้อเปื่อย แล้วก็ตับ นี่ลูกชิ้นเนื้อตักได้ไม่อั้น กินให้หมดก็พอ กลับบ้านเหรอครับ ลูกชิ้นหมดรอบแรกไปแล้วเอ้ยรอบสองมา
ร
ใส่พริกมาไม่ชิมก่อนเผ็ดอะดิพริกเผ็ดมาก ได้ยินเสียงเครื่องบินเลยอะ หมดเกลี้ยงเรา รีวิวนี่หน่อยมีอะไรบ้างจานเอาออกมาดูหน่อย อันนี้สั่งกลับบ้านนะ ยกออกมาเลยมีอะไรบ้าง น้ำซุปเข้มข้นเนี่ย น้ำซุปไหนดูหน่อยอันนี้ธรรมดานะเอาลูกชิ้นผมตักให้ โอ้ย เยอะนะลูกชิ้นตักให้อ่ะ เส้นเล็กธรรมดาลูกชิ้น เหมือนกันหรือมั้ง โอเค อันนี้พริกขอได้ พี่รับผักเหลือไม่เป็นไรใช่ไหม
อันนี้ของพี่มีแค่นี้นะเดี๋ยวอันนี้ที่เหลือของพี่เขาเนาะ
นะครับ
แยกกัน
ผักเหลือไม่เป็นไรแต่ลูกชิ้นไม่หมด5 บาทนะต่อลูกไม่ได้กระพุ้งแก้มมั้ยเนี่ย <laughs> พี่ผมอมไว้อ่ะ <laughs> นี่คนละครึ่ง
อร่อยเลย
อร่อยเลยนะ
อืม